เรียกได้ว่าเป็นที่อบอุ่นมากๆคุณปู่คุณย่าทนคิดถึงไม่ไหวมาหาหลานสาวน้องมะลิที่บ้าน หลังได้มากรุงเทพหลายคนคงทราบกันดีว่าทางด้านโบแวนด้านั้นเป็นภรรยาของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับปอทฤษฎีสหวงศ์ ที่เจ้าตัวมักจะโดนด่าเอาชื่อสามีทำมาหากินอยู่บ่อยๆซึ่งปัจจุบันทางด้านโบแวนด้า นั้นได้ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่เลี้ยงลูกสาวน้องมะลิเป็นอย่างดี ซึ่งปัจจุบันต้องบอกเลยว่าทางด้านน้องมะลิโตเป็นสาวสวยแล้ว อีกทั้งยังดูเหมือนว่าน้องมะลินั้นจะชื่นชอบการแสดงเช่นเดียวกับพ่อปอและก่อนหน้านี้ทางด้านน้องมะลิ มีผลงานละครเรื่องฟ้าเพียงดินแสดงเป็นนางเอกในวัยเด็กอีกด้วย ล่าสุดทางด้านโบแวนด้าได้ออกมาโพสต์รูปภาพคุณปู่คุณย่ามาหาหลานสาวน้องมะลิ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว และจะเห็นได้ว่าแม้ปอทฤษฎีจะจากไปนานหลายปีแล้วแต่ความสัมพันธ์ของโบแวนด้า กับครอบครัวของสามีก็ยังดีผูกพันกันเหมือนเดิมสลับกันไปหาระหว่างหลานสาวกับคุณปู่คุณย่า